คลิปนี้เก็บบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาจากหอชมเมืองสมุทรปราการมาฝากกันนะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่เก็บค่าเข้าชมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ใครว่างก็เชิญไปชมกันได้ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Skywalk รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ สถานีปากน้ำนะครับ ข้างหน้าก็คือหอชมเมืองสมุทรปราการ ไม่แน่ใจว่าตอนคืนเขายังเปิดไฟแบบนี้หรือเปล่า จากจุดนี้ก็จะเดินไปก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ Skywalk ตรงแถวนี้เขาก็จะมีการสร้างเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็ไปถึงตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เห็นเรือลำใหญ่ๆนะครับ อยู่ด้านหลัง ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำมาเชื่อมกับตัว Skywalk ของรถไฟฟ้าสีเขียวนี่หรือเปล่านะครับ ดูมุมแล้วมันแบบทะแยงทะแยงแปลกๆ ก็จะเดินตาม Skywalk นะครับ ซึ่งอยู่ใต้รางของรถไฟฟ้าสีเขียวนะครับ ก็จะไปถึงตรงแยกปากน้ำนะครับ มองฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นมี Skywalk นะครับ ที่เป็นโครงเหล็กสีเขียวในกำลังก่อสร้างอยู่ ก็คืออนาคตเมื่อสร้างเสร็จแล้วเราสามารถเดินทางจากรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ไปตาม Skywalk เข้าไปที่หอชมเมืองสมุทรปราการได้เลย ตอนนี้ยังไม่เสร็จผมก็เดินลงไปตามถนนก่อนนะครับ หอชมเมืองสมุทรปราการเนี่ยก็อยู่ที่อุทยานการเรียนรู้ ซึ่งเปิดให้บริการแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เคยเป็นคุกเรือนจำเก่าของที่ปากน้ำนะครับ ก็จะเห็นแนวกำแพงหรือว่าป้อมของคุกนะครับ ที่บางส่วนเขายังเก็บเอาไว้ให้เราเห็นเป็นอนุสรณ์นะครับ แล้วก็มีพวกไดโนเสาร์ให้คนเข้ามาถ่ายรูปนะครับ หลายท่านอาจจะเคยมาแล้วนะครับ ที่จอดรถก็อาจจะมีไม่ค่อยมากนะครับ ถ้ามารถไฟฟ้านี่ก็อาจจะสะดวกกว่านะครับ ส่วนที่เป็นหอชมเมือง หลายท่านอาจจะบ่นว่าโอ้โหทำไมนานจังนะครับ แปด ปีแล้ว เอ้ยไม่ใช่ สร้างมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ บางท่านอาจจะนึกว่าเปิดให้บริการไปแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เองนะครับ ตอนนี้เข้าชมฟรีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ อนาคตอาจจะเก็บเงินยังไงเนี่ยต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิด สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์อย่าไปนะเขาปิดนะครับ แล้วก็มีสองอย่างนะครับ ถ้าเราจะไปชมวิวที่ชั้น ยี่สิบสาม นะครับ ก็ไปได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับ ส่วนเขาจะมีเป็นนิทรรศการ ร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ อันนั้นต้องจองคิวนะครับ เข้าไปที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายนะครับ ก็ ไปสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จองคิวนะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเต็มถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาแล้วนะครับ ก็คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าหลังจากนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับ นิทรรศการน่าสนใจมากนะครับ ผมก็ไม่มีมาให้ดูนะครับ เพราะว่าจองไม่ได้นะครับ ไปดูที่เพจของหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ นิดนึงนะครับ เรื่องจองคิวเนี่ยเขาให้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไป ใส่ข้อความที่ Google Doc และเขาจะติดต่อกับทางอีเมล แล้วก็โทรศัพท์กลับมา ซึ่งผมคิดว่าจำนวนคนเยอะๆแบบนี้น่าจะแบบ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเป็น อีเมลนะครับ มันจะดู formal แล้วก็สะดวกกว่านะครับ คือมีหลักฐานอยู่ที่ผู้เข้าชมเลย มาถึงก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับ การใช้โทรศัพท์ confirm เนี่ย คนที่เข้ามาเขาก็ไม่มีหลักฐานนะครับ ต้องมาเช็คชื่อกันอีก แล้วก็บางทีโทรมาบางคนก็อาจจะไม่ว่างรับนะครับ หรือว่าดูแล้วเป็นเบอร์แปลกๆ เขาก็ไม่รับก็มีนะครับ กลัวเป็นมิจฉาชีพนะครับ ก็มีบ่นๆกัน หรือว่า หลายๆนิทรรศการที่เราเคยไปทำคลิปมาแล้วต้องมีการจองคิวเป็นรอบๆแบบนี้ เขาก็จะใช้ แอปพลิเคชันพวกจองคิวจัดคิวนะครับ พวกละ คิว คิว ใช่ไหมครับ คนที่เข้าไปลงทะเบียนก็จะสะดวกนะครับ ระบบมันก็จะโชว์ให้เห็นนะครับว่ารอบไหนวันไหนเต็มวันไหนว่างนะครับ เวลาไหนว่างนะครับ ถ้าเลือกแล้วก็สามารถจะ confirm ออกมาเป็นใบจองได้เลยนะครับ เอามาแสดงให้เจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ต้องรอให้โทรไป confirm นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ กลางคืนมันก็ทำงานให้เราได้ หรือผมก็เจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะสูงวัยหน่อยนะครับ เขา มารอหลายชั่วโมงนะครับ โอเค รอบแรก เข้าไม่ได้นะครับ เขาเข้าใจแต่เขาคิดว่ารอบต่อไปเนี่ยควรจะให้เขาก่อนนะครับ เป็น first in first out นะครับ ก็ต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่ายุคนี้มันเป็น ลักษณะของการจองออนไลน์กันแบบนี้นะครับ โอเคครับ ไฮไลท์ของเราก็ขึ้นลิฟต์มาชั้นที่ ยี่สิบสาม ชมวิวนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าจะมาชมวิวก็ไม่ต้อง จองคิวนะครับ ข้างล่างที่เห็นก็คือสถานี รถไฟฟ้าสายสีเขียวปากน้ำนะครับ ที่เราตอนต้นคลิปเราเดินออกมานะครับ แล้วก็ หลังคาสีเขียวเส้นๆนั่นก็คือสกายวอล์กซึ่งยังสร้างไม่เสร็จอนาคตก็จะมาเชื่อมกับหอชมเมืองนี่นะครับ ตัว tower นี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้า เมตรนะครับ อันนี้น่าจะรวมถึงยอดเสาอากาศที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ จะเห็นมีกล้องหยอดเหรียญเป็นจุดๆ น่าจะหยอด สิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็ วิวแม่น้ำนะครับ เห็นปากน้ำ แล้วก็มองเห็นทะเลอยู่ไกลๆนะครับ อ่าวไทย ก็ชมวิวกันได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็ พระสมุทรเจดีย์ป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ป้อมพระจุล ส่วนบางกระเจ้ากับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเนี่ยน่าจะมองยากพอสมควรนะครับ อาจจะต้องดูกล้องทางไกลหรือว่าผมขึ้นมาตอนบ่ายเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ค่อนข้างไกล ปัจจุบันก็เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ อนาคตก็น่าจะขยายเวลาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเห็นรางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ สุขุมวิทสายเก่ามุ่งหน้าไปทางบางปูนะครับ ดูแล้วก็จะเห็นว่าเมืองสมุทรปราการเนี่ยขยายตัวออกไปมากเลยทีเดียวนะครับ ที่อยู่อาศัยตึกรามบ้านช่องต่างๆนะครับ แต่ก่อนจะ เป็นโรงงานซะเยอะ เดี๋ยวจากชั้นที่ ยี่สิบสาม ที่เป็นจุดชมวิวเนี่ยนะครับ ก็ จะไปชั้น ยี่สิบห้า ซึ่งก็ไม่ต้องจองเช่นกันนะครับ ชั้น ยี่สิบห้า ก็จะเป็นนิทรรศการต่างๆนะครับ บอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็จะต้องขึ้นลิฟต์ไปนะครับ ลิฟต์มีสองตัววันนี้เสียไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ ขึ้นไปที่ชั้น ยี่สิบห้า ห้องน้ำไม่เสียนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่กราฟิกแบบแผนที่ลูกเสือนะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่นะครับ แผนที่สมุทรปราการนะครับ เราก็คงรู้จักกันดีนะครับ หอชมเมืองสมุทรปราการ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ ฟาร์มจระเข้พระสมุทรเจดีย์ป้อมพระจุล เมื่อกี้ข้างบนก็มีสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับ ส่วนวัดนี่อาจจะดูยากหน่อยนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นนิทรรศการนะครับ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ประวัติต่างๆ สืบสานรักษาต่อยอด ก็จะเป็นนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ บางกระเจ้า ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ วัดต่างๆ สถาบันราชประชาสมาสัยนะครับ แล้วก็มีหุ่นขี้ผึ้งของ พระผู้ใหญ่ชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็มีพระพุทธวิสิตพิชิตมารประทานพรนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หอชมเมืองสมุทรปราการและศูนย์การเรียนรู้นะครับ ถ้าจะชมวิวและนิทรรศการชั้น ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบห้า เนี่ย เข้าชมฟรีนะครับ ไม่ต้องจองคิว แต่ว่าถ้านิทรรศการ ที่ชั้นล่างต้องจอง แต่ว่าเต็มไปถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ